ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับความเคลื่อนไหวที่น่าตื่นเต้นในด้านการงาน อาจมีโครงการใหม่ๆ หรือความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ซึ่งจะเป็นโอกาสดีในการแสดงความสามารถของคุณ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่างานเข้ามามากกว่าปกติแต่ด้วยความอดทน และความมุ่งมั่น ที่เป็นลักษณะเด่นของชาวราศีพฤษภคุณจะสามารถจัดการกับงานต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการแสดงให้ผู้บังคับบัญชาเห็นถึงความสามารถ ในการรับมือกับความกดดันและการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือเริ่มต้นโครงการที่คุณวางแผนไว้นานแล้ว ดาวพฤหัสบดีจะส่งพลังบวกให้กับคุณทำให้คุณมีความมั่นใจ และสามารถสื่อสารความคิดของคุณได้อย่างชัดเจน และน่าสนใจอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นในที่ประชุมหรือเสนอแนวทางใหม่ๆ ในการทำงาน สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ ช่วงปลายเดือนจะเป็นช่วงที่มีโอกาสดีๆเข้ามาคุณอาจได้รับข้อเสนองาน ที่น่าสนใจหรือได้รับการติดต่อจากบริษัทที่คุณอยากร่วมงานด้วยอย่างไรก็ตาม ให้พิจารณาข้อเสนอต่างๆอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ คำแนะนำสำหรับการทำงานในเดือนนี้คือให้เน้นการพัฒนาทักษะการสื่อสาร และการทำงานเป็นทีมความสามารถในการประสานงานกับผู้อื่น จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จนอกจากนี้ควรให้ความสำคัญกับการจัดการเวลาและการจัดลำดับความสำคัญของงาน เพื่อให้สามารถรับมือกับปริมาณงานที่อาจเพิ่มขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังและวางแผนอย่างรอบคอบสำหรับชาวราศีพฤษภแม้ว่า จะมีโอกาสในการเพิ่มรายได้แต่ก็อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นกัน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน เช่นโบนัสพิเศษ หรือรายได้เพิ่มเติมจากงานเสริมอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการใช้จ่าย และไม่ควรใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินไปเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินออมหรือลงทุนในอนาคต ช่วงกลางเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพการมีเงินสำรองไว้จะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ได้ดีขึ้น สำหรับการลงทุนเดือนนี้เป็นช่วงที่ควรระมัดระวังและไม่ควรเสี่ยงมากเกินไปควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุนในสิ่งใหม่ๆ การลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคง หรือการออมระยะยาวอาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในช่วงนี้ ช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับโอกาสในการเพิ่มรายได้อาจเป็นการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับข้อเสนองานพิเศษ แต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบว่าคุ้มค่ากับเวลาและพลังงานที่ต้องทุ่มเทหรือไม่ คำแนะนำสำหรับการเงินในเดือนนี้คือให้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียด และพยายามควบคุมการใช้จ่าย ให้อยู่ในงบประมาณที่วางไว้การวางแผนการเงินระยะยาว และการสร้างนิสัยการออมที่ดีจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในอนาคต ด้านยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายยอดขายอาจมีความผันผวนบ้างแต่ด้วยกลยุทธ์ที่ดีและการปรับตัวที่รวดเร็วคุณจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ ในช่วงต้นเดือนยอดขายอาจชะลอตัวลงเล็กน้อยแต่ไม่ต้องกังวลมากเกินไปนี่เป็นโอกาสดีในการทบทวนกลยุทธ์การตลาดและปรับปรุงสินค้าหรือบริการของคุณการสำรวจความต้องการของลูกค้า และการรับฟังข้อเสนอแนะจะช่วยให้คุณพัฒนาธุรกิจได้ดียิ่งขึ้น ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่ยอดขายเริ่มปรับตัวดีขึ้น อาจมีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาหรือได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ การให้บริการที่ประทับใจ และการรักษาคุณภาพของสินค้าจะช่วยสร้างความประทับใจ และทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการขยายธุรกิจ หรือเพิ่มช่องทางการขายการทำการตลาดออนไลน์ หรือการเข้าร่วมงานแสดงสินค้าจะช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจของคุณอย่าลืม ใช้ความคิดสร้างสรรค์ และความเป็นเอกลักษณ์ของชาวราศีพฤษภ ในการนำเสนอสินค้าหรือบริการของคุณ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันความสัมพันธ์ของคุณจะได้รับการทดสอบ และพัฒนาไปอีกขั้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่ามีความตึงเครียดเล็กน้อยในความสัมพันธ์ อาจเกิดจากความเข้าใจผิด หรือการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน นี่เป็นโอกาสดีที่คุณและคู่ของคุณจะได้ฝึกทักษะการสื่อสาร และการแก้ปัญหาร่วมกันการเปิดใจพูดคุย และรับฟังกันอย่างจริงใจจะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ของคุณกลับมาราบรื่น และอบอุ่นอีกครั้งคุณอาจได้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันหรือทำกิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบ นี่เป็นโอกาสดีในการสร้างความทรงจำดีๆและกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ในช่วงปลายเดือนคุณอาจพบว่าตัวเองและคู่ของคุณกำลังมองไปที่อนาคตร่วมกันอาจมีการพูดคุยเกี่ยวกับการวางแผนชีวิตระยะยาวเช่นการแต่งงานการมีบุตร หรือการซื้อบ้านการแบ่งปันความฝันและเป้าหมายร่วมกันจะช่วยให้คุณเข้าใจกันมากขึ้นและมีวิสัยทัศน์ร่วมกันสำหรับอนาคต คำแนะนำสำหรับคนมีคู่ในเดือนนี้คือให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายแม้ว่าจะไม่เห็นด้วยก็ตามการแสดงความรักและความชื่นชมต่อกันอย่างสม่ำเสมอจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นอย่าลืมให้เวลาและพื้นที่ส่วนตัวแก่กันด้วยเพื่อรักษาความสมดุลในความสัมพันธ์ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภที่โสดเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งโอกาสและการค้นพบตัวเองคุณจะรู้สึกมั่นใจและมีเสน่ห์มากขึ้น ซึ่งจะดึงดูดคนรอบข้างให้สนใจคุณ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากออกไปเจอผู้คนใหม่ๆและสร้างความสัมพันธ์นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมงานปาร์ตี้หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานอดิเรกที่คุณชื่นชอบคุณอาจพบคนที่มีความสนใจคล้ายกันและเกิดความสนใจซึ่งกันและกัน ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่คุณอาจได้พบกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกพิเศษ อาจเป็นคนที่คุณรู้จักมานานแล้ว แต่เพิ่งมองเห็นในแง่มุมใหม่ หรืออาจเป็นคนแปลกหน้าที่เข้ามาในชีวิตคุณอย่างไม่คาดฝันให้เปิดใจ และให้โอกาสตัวเองในการทำความรู้จักคนนี้มากขึ้น แต่ก็อย่าเร่งรีบจนเกินไปให้เวลากับการสร้างความสัมพันธ์อย่างค่อยเป็นค่อยไป ในช่วงปลายเดือนคุณอาจเริ่มรู้สึกชัดเจนขึ้นว่า ต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี่เป็นเวลาที่ดีในการทบทวนเป้าหมาย และความต้องการของตัวเองอย่ากลัวที่จะตั้งมาตรฐานสูงสำหรับคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตของคุณแต่ก็อย่าลืมที่จะยืดหยุ่น และเปิดใจให้กับความเป็นไปได้ใหม่ๆด้วย คำแนะนำสำหรับคนโสดในเดือนนี้คือให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเอง และทำในสิ่งที่คุณรักความมั่นใจ และความสุขที่แท้จริง จะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณอย่ากลัวที่จะแสดงความสนใจเมื่อคุณพบคนที่ถูกใจ แต่ก็อย่าลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ด้วยการใช้แอปพลิเคชันหาคู่อาจเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่ควรระมัดระวังและใช้วิจารณญาณในการพิจารณาคนที่คุณพบผ่านช่องทางออนไลน์ สรุป ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดเดือนนี้จะเป็นเดือนที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาส ในด้านความรักสำหรับชาวราศีพฤษภสำหรับคนมีคู่เป็นโอกาสในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งผ่านการสื่อสารที่ดีและการเผชิญความท้าทายร่วมกันส่วนคนโสด จะได้พบกับโอกาสใหม่ๆในการสร้างความสัมพันธ์และค้นพบตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจงเชื่อมั่นในตัวเองและเปิดใจให้กับความรักความจริงใจ และการสื่อสารที่ดีจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่มีความหมายอย่าลืมว่าความรักที่แท้จริงเริ่มต้นจากการรักตัวเองก่อน ดังนั้นจงให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจควบคู่ไปด้วย เดือนนี้อาจนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในชีวิตรักของคุณแต่จงจำไว้ว่า ทุกการเปลี่ยนแปลงล้วนนำมาซึ่งโอกาสในการเติบโตและพัฒนาจงเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ และเรียนรู้จากทุกความสัมพันธ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกคนพบกับความรักที่สวยงามและมีความสุขในเดือนนี้